อ่ะสวัสดีครับ พบกับช่องเลิฟบอลเต็งนะฮะ วันนี้ทีเด็ดประจำวันนี้นะครับ ได้แก่ อ่ารอบตีสองนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะแล้วก็ ทีมลิเวอร์พูลนะฮะ อ่าเราจะไปดูกันว่าอ่า ฟอร์มของแต่ละทีมเป็นไงบ้างนะครับ ผลงานล่าสุดที่พบเจอกันเนี่ย แมนยูก็ชนะลิเวอร์พูลมา สี่ศูนย์ นะครับในเกมอุ่นเครื่องนะครับ แล้วก็ย้อนไปฤดูกาลที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลก็ชนะ แมนยูไป สี่ศูนย์ เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็นัดก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลก็ชนะแมนยูไป ห้าศูนย์ นะครับ อ่าลิเวอร์พูล อ่าชนะ สี่สอง นะครับ ส่วนอ่าผลงานล่าสุดของแต่ละทีมดีกว่านะครับแมนยูก็เพิ่งไปแพ้ เบรนท์ฟอร์ดมานะฮะ อ่า ศูนย์สี่ นะครับแล้วก็แพ้ไบรตันมา หนึ่งสอง นะครับแล้วก็ไปเสมอ อ่าลาโย บาเยกาโนนะฮะมา หนึ่งหนึ่ง นะครับในเกมอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็ไปแพ้แอตมาดริดมานะครับ หนึ่งศูนย์ ในรอบอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็ไปดูผลงานล่าสุดของ อ่าลิเวอร์พูลดีกว่านะครับลิเวอร์พูลก็เสมอคริสตัลพาเลซมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็เสมอฟูลแลมมา สองสอง แล้วก็ไปแพ้สตาร์บุกมา ศูนย์สาม แล้วก็ ชนะแมนซิตี้ สามหนึ่ง ตั้งแต่ สามสิบ กรกฎาคมในคอมมิวนิตี้ชิลด์นะครับ เดี๋ยว เราไปดูว่า จะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูราคากันดีกว่านะครับ ราคาเนี่ย ราคาเปิดมานะครับ ไปดูราคาต่อดีกว่าครับเปิดมาครึ่งควบลูกตอนนี้มันไหลขึ้นเป็นหนึ่งลูกนะฮะ หนึ่งลูกแต่ว่า ราคาน้ำเนี่ย ฝั่งแมนยูมันลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง แล้วก็ลิเวอร์พูลเป็น หนึ่งจุดศูนย์แปด อ่าถ้าแบบนี้ ลิเวอร์พูลถ้าจะชนะนะครับก็ชนะน่าจะชนะกันที่หนึ่งลูกนะครับ น่าจะไม่เกินหนึ่งลูกนะฮะถ้าถ้าลิเวอร์พูลจะชนะอาจจะชนะแบบยากๆหน่อยนะครับดูจากราคาแล้ว อ่าเดี๋ยวเราไปดูราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับ อ่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ซ้ายมือนะฮะ เอ่อเปิดมาที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับผู้เสมอตอนนี้มันไหลขึ้นเป็น สี่จุดสองศูนย์ ส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับจาก หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เหลือ หนึ่งจุดหกห้า อ่าฝั่งแมนยูเนี่ย สี่จุดห้าศูนย์ เป็น ห้าจุดศูนย์ศูนย์ อ่าถ้าแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ลิเวอร์พูลน่าจะชนะนะ ดูจากราคาพูลแล้วนะครับ ถ้าดูจากราคาต่อแล้วน่าจะไม่เกินหนึ่งลูกน่าจะชนะกันแค่หนึ่งลูกนะฮะ น่าจะผมคิดว่า น่าจะไม่เกินหนึ่งลูกนะครับ แต่ว่าดูไปดูราคาสูงต่ำเต็มเกมสิฮะ สูงต่ำเต็มเกมจากสามลูกก็เป็นสามลูกเท่าเดิมแต่ว่าราคาฝั่งต่ำมันไหลขึ้นเป็น หนึ่งจุดศูนย์ หก ราคาฝั่งสูงเนี่ยมันเป็น ศูนย์จุดแปดสี่ แล้วจาก ศูนย์จุดเก้าห้า ถ้าราคาแบบนี้นะฮะ แสดงว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องชนะหนึ่งลูก แต่ว่ารวมกันเป็นสามลูกนะครับ ไม่เกินสามลูก ก็น่าจะเป็น หนึ่งสอง นะครับ ลิเวอร์พูลสอง แมนยูหนึ่ง ประมาณนี้ฮะ จากสกอร์ที่คาดไว้นะครับ แต่ว่าถ้า สองทีมนี้บุกใส่กันเต็มที่เนี่ย จนไม่สามารถ ทำอะไรกันได้เลยในครึ่งแรกเนี่ย คิดว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเฉือนชนะ ที่หนึ่งลูกนะฮะอาจจะเป็น หนึ่งศูนย์ หรือก็ สองหนึ่ง ในครึ่งหลัง ถ้าเกิดว่าสู้กันไปสู้กันมาอย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่าคิดว่าวันนี้ ลิเวอร์พูลเนี่ย ชนะแน่นอนนะฮะ ดูจากราคานะครับ ผมก็คาดการณ์จากราคาแค่นั้นเองว่าลิเวอร์พูลจะชนะ แต่ว่าเวลาแข่งจริงเนี่ย แมนยูก็งัดทีเด็ดออกมาเพื่อที่จะได้แต้มนะครับ ต่างคนต่างต้องการแต้มเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลก็เสมอสองนัดนะครับ ส่วนแมนยูก็แพ้สองนัด คิดว่าต่างคนต่างไม่ยอมกันแน่นอนนะครับ คิดว่าน่าจะบุกใส่กันเต็มที่ แต่ว่า ราคาเนี่ยมันจะมาฝั่งลิเวอร์พูลไงฮะ แต่ว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรเราต้องไปลุ้นกันนะครับ แต่ว่าจากที่ผมคาดการไว้ก็คือ แมนยูหนึ่งลิเวอร์พูลสองนะครับ จากการคาดไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะมาตามที่ผมคาดไว้ ที่ผมคาดสกอร์ไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันในรอบตีสองนะครับ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ